สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับ เราขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันใหม่นี้ วันจันทร์ที่ 25 สิงหาคมปี 2025 นะครับ พี่น้องครับในเช้าวันนี้ก็อยากจะหนุนใจพี่น้อง ที่เป็นสมาชิก นะครับ แต่ถ้ามีอนุชนมาฟังด้วยก็จะได้ฟังซ้ำนะครับ เพราะว่า ผมก็จะแบ่งปันจากการสอนอนุชนเมื่อวานนะ เมื่อวานวันอาทิตย์ก็ได้มีโอกาสขึ้นไปสอนอนุชนที่ชั้น 3 ก็ คิดว่าจะสอนอะไรเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะสอนอะไรดีนะครับ เพราะว่า เขาก็ได้รับการสอนหลายๆอย่างนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็อธิษฐานแล้วก็เราก็คิดถึงว่า อนุชนเนี่ย หลายครั้งเขา ไม่มีรากฐานที่มั่นคง อนุชนก็จะรู้สึกว่า ไปตามกระแส เขา คิดอะไรกันเขาก็จะไปตามนั้น เขาก็จะเป็นวัยที่อ่อนไหวไปตามสังคมโลกแล้วก็ถูกชักจูงได้ง่าย ก็เลยมาคิดว่าเราจะ สร้างรากฐาน ของอนุชนให้มั่นคงได้อย่างไร ก็เลยคิดถึง หัวข้อนี้นะครับก็คือรากฐานของอนาคตที่มั่นคง เพราะว่าวัยของพวกเขาเนี่ยอนุชนเนี่ยก็เป็นวัยที่คิดถึงอนาคต นะเราที่เป็น ผู้สูงวัยหรือว่าเป็นผู้ใหญ่เนี่ย เราก็คิดถึงอนาคตน้อยละเพราะว่า ด้วยวัยของเราเนาะ เราก็เหมือนกับว่าเราต้อง ปล่อยวางทุกอย่างละแล้วก็มอบให้กับ รุ่นหลังนะครับเพราะฉะนั้น อนุชนที่เป็นวัยเลข1เลข2เนี่ยเขาก็ยังมีอนาคตที่กำลังฝันไว้อยู่ เขากำลังคาดหวังอนาคตอยู่แต่เขาจะสร้างอนาคตอย่างไรให้มั่นคงนะครับก็ คำตอบก็มีอยู่แล้วก็คือพระเจ้านะครับเขาก็ต้องมีพระเจ้านั่นแหละ ที่จะเป็นรากฐานที่มั่นคงนะครับแต่ทีนี้ ผมก็ได้ใช้ตัวอย่างของอาจารย์เปาโลนะครับซึ่งอยู่ในพระธรรมฟิลิปปีนะบทที่3ข้อที่5ถึงข้อที่8นะครับก็เป็น ชีวิตของอาจารย์เปาโลที่ท่านเองบอกว่า เมื่อก่อนเขามี ความพร้อมอย่างไรเขามีทุกอย่างเลยนะครับก่อนที่เขาจะมารู้จักพระเยซูนะเขาก็จะมีทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับอย่างเร็วๆนะครับซึ่ง มันก็มีรายละเอียดเยอะนะครับแต่เราก็จะมาสรุปคร่าวๆนะครับ ในฟิลิปปีบทที่3ข้อที่5ถึงข้อที่6เนี่ยเปาโลได้พูดถึงสิ่งที่เขา มี สิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขาภูมิใจ ก่อนที่เขาจะมาเชื่อพระเจ้านะคือเขาสามารถอวดได้นะ แต่เขาไม่อวดแต่เขากำลังจะบอกว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ ในข้อที่5ถึงข้อที่6เขาบอกว่าข้าพเจ้าเข้าสุนัตในวันที่8ที่คลอดมาเป็นชนชาติอิสราเอล อยู่ในเผ่าเบนยามิน เป็นชาวฮิบรูที่เกิดจากคนฮิบรู ในด้านธรรมบัญญัติก็อยู่ในคณะฟาริสี ในด้านความกระตือรือร้นก็ได้ข่มเหงคริสตจักรในด้านความชอบธรรมตามธรรมบัญญัติก็ไม่มีที่ติ นี่คือคุณสมบัติและก็ชีวิตของเปาโลที่ยิ่งใหญ่ที่ภูมิใจที่เขาเก่งมากเขามีพร้อมทุกอย่างเขาไม่ขาดอะไรเลยเขาเป็นชนชาติ ที่พระเจ้าเลือกด้วยและเขาเป็นสัญชาติโรมด้วยนะครับ เขาเคยภูมิใจในเรื่องนี้นะครับในข้อที่5ถึงข้อที่6เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเคยภูมิใจนะครับ ตามนี้เลยนะครับเขามีสายเลือดยิวเพราะว่าเขาเกิดจากคนฮีบรูแน่นอน และขณะเดียวกันเขาเวลาเขาเกิดเนี่ยเขาเกิดอยู่ที่เมืองทาซัสซึ่ง เขาก็จะได้สัญชาติโรมนะคนที่จะได้สัญชาติโรมนี่ไม่ได้ง่ายนะครับ เราก็จึงเห็นว่าเปาโลเนี่ยก็มีทั้ง เป็นสายเลือดยิวแล้วก็มีสัญชาติโรมด้วย การศึกษาเนี่ยเขาเป็นคนที่อยู่ในคณะฟาริสีซึ่งเก่งมากแล้วก็เป็นศิษย์กามาลิเอลซึ่งเป็นอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ในขณะนั้นนะครับคนที่จะเป็นศิษย์กามาลิเอลได้เนี่ยไม่ธรรมดาเขาต้องมีมันสมองต้องมีความเก่งต้องมีความฉลาด และก็ความร้อนรนเนี่ยในรุ่นเดียวกันนะครับของเปาโลเนี่ย เขาเนี่ยไม่ได้ถูกว่าจ้างให้ไปข่มเหงคริสเตียนนะครับแต่เขาเสนอตัวเองนะ ไปข่มเหงเพราะเขารู้สึกว่าการที่เขาได้ข่มเหงพวกนี้เป็นการที่เขาได้ปกป้องความเชื่อของเขา ซึ่งเป็นความเข้าใจผิดในตอนนั้น และในความชอบธรรมตามกฎธรรมบัญญัติเนี่ยเขาเคร่งครัดทุกข้อจนกระทั่งเขาพูดถึงในข้อที่เขาบอกว่า เขาก็ไม่มีที่ติเลยนั่นหมายความว่าไม่มีใครสามารถจะติเขาได้ในเรื่องของการรักษาธรรมบัญญัติ เขากล้าที่จะการันตีขนาดนั้นแสดงว่าเขามั่นใจว่า เขา ยึดมั่นแล้วก็เขาทำตามพระคำ ธรรมบัญญัติได้ทุกข้อ นี่คือสิ่งที่เปาโลเป็นนะครับแต่ในขณะนั้น เวลาที่เขาออกไปข่มเหงคริสเตียนนะในเส้นทางดามัสกัสเนี่ยเขาก็ได้พบพระเยซูนะหมายถึงว่าพระเยซูได้สำแดงให้เขาเห็นนะครับจากวันนั้นเขาก็ได้ เปลี่ยนชีวิตใหม่นะครับ เขาก็ได้พูดถึงว่า ในขณะที่เขารู้จักพระเยซูคริสต์เนี่ย สิ่งที่เขาเคยมีในข้อที่5ข้อที่6นั้นเป็นเหมือนเศษขยะ เป็นเหมือน การขาดทุน ก่อนหน้านั้นเขาคิดว่าเป็นกำไรไม่ใช่คิดว่าเป็นกำไรเขารู้สึกว่ามันเป็นกำไรชีวิตแต่เมื่อเขาได้พบพระเยซูคริสต์สิ่งเหล่านั้นในข้อที่5ข้อที่6เนี่ย ขาดทุนทันทีเลยนะครับ เหตุผลก็คือมาจากการได้รู้จักพระเยซู นะเพราะฉะนั้นในข้อที่7เนี่ยบอกว่าแต่ว่าอะไรที่เคยเป็นกำไรก็คือในข้อที่5ข้อที่6เนี่ย ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าถือว่าสิ่งนั้นเป็นการขาดทุนแล้วเพราะเหตุพระคริสต์ ยิ่งกว่านั้นข้าพเจ้าถือว่าทุกสิ่งเป็นการขาดทุน เพราะเหตุ คุณค่าอันสูงยิ่งของการได้รู้จักพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เพราะเหตุพระองค์ข้าพเจ้ายอมขาดทุนทุกอย่างและถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนเศษขยะ เพื่อว่าข้าพเจ้าจะได้พระคริสต์เป็นกำไร ก่อนหน้านั้น ที่เราอ่านข้อที่5ข้อที่6นะครับ เราอ่านไปเราก็รู้สึกว่าโอ้เปาโลเก่งมากเลยเปาโลแบบ มีทุกอย่างสุดยอด แต่เปาโลเป็นคนพูดเองนะครับเจ้าของตัวพูดเองบอกว่าสิ่งที่เขาเคยมีนั้น ที่เรารู้สึกภูมิใจแทนเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าเป็นเหมือนเศษขยะ เพราะเขาได้รู้จักพระเยซู พระเยซูต่างหากเป็นกำไรที่แท้จริง เป็นคุณค่าที่แท้จริงในชีวิต เป็นรากฐานที่แท้จริงในชีวิต ที่เขาควรจะยึดมั่นไว้ มากกว่าสิ่งเหล่านั้นในโลกใบนี้ พี่น้องครับเมื่อเราดูชีวิตของเปาโลเนี่ย คนคนหนึ่งที่เราอิจฉาเขานะครับเมื่อกี้เราอ่านนะเรารู้สึกว่าทำไมเขาเก่งทำไมเขามีทุกอย่าง โอ้เป็นชนชาติที่เขายิ่งใหญ่มากๆแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ภูมิใจเลย หลังจากที่เขาได้รู้จักพระเยซูคริสต์ เขาถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนเศษขยะ เพราะนั้นพี่น้องครับอยากจะหนุนใจแบบนี้ก็คือให้เรา มีรากฐานที่มั่นคง รากฐานของอนาคตที่มั่นคงเนี่ย มาจากอะไร มาจากการที่เราได้วางรากฐาน ที่ถูกต้องก่อน รากฐานของเราควรจะเป็นอะไรครับ คำตอบง่ายๆคือเป็นพระเจ้า พระเจ้าต้องเป็นรากฐานชีวิตของเรา ถ้าเราพูดถึงบ้านบ้านก็จะมี3ส่วนหลักๆก็คือ1ฐานรากข้างล่างนะครับ ที่เราต้องเทเป็นเสาเป็นอะไร เป็นไม่ใช่เสาเป็น เสาเข็มเสาเข็มแล้วก็เป็นคานอะไรพวกนี้เราเรียกว่าฐานราก อย่างที่2ก็จะเป็นส่วนของตัวบ้านนะกำแพงเสาผนังพวกนี้อย่างที่3ก็จะเป็นหลังคา3ส่วนเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดใน3ส่วนนี้ก็คือรากฐานด้านล่าง นะ บ้านเราจะสวยแค่ไหนแต่ถ้ารากฐานไม่แข็งแรงสุดท้ายมันก็พัง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีรากฐาน ให้มั่นคงนะครับ อนุชน รุ่นนี้ก็ต้องมีรากฐานที่มั่นคงเขาถึงจะมีอนาคตที่มั่นคงได้ เขาจะเดินไปเขาจะมุ่งหน้าไปโดยที่ไม่ต้องกลัวอะไร เพราะว่าเมื่อเขาอาจจะผิดพลาดล้มลงแต่เขามีฐานที่แข็งแรง หลังคาอาจจะปลิว กำแพงอาจจะพัง แต่รากฐานก็ยังอยู่สามารถที่จะสร้างกำแพงขึ้นไปสร้างหลังคาต่อได้ แต่ถ้ารากฐานไม่ดีนะครับ รากฐานไม่ดีแล้วก็บ้านนั้นทรุดปุ๊บพังหมดเลย มันจะสร้างหลังคากับผนังขึ้นไม่ได้แล้วครับเพราะว่าฐานมันรับไม่ได้แล้ว ฐานนั้นเปรียบเสมือน ทรัพย์สมบัติบนโลกใบนี้ การงานการเงิน ธุรกิจที่เรามีถ้าเราให้สิ่งเหล่านั้นเป็นรากฐานในชีวิตของเราเนี่ย วันหนึ่งมันก็จะพังทลายไป และชีวิตของเราก็จะสร้างอะไรขึ้นมาใหม่ไม่ได้เลย เพราะว่ารากฐาน มันไม่มั่นคงนะครับแต่เราต้องมีรากฐานที่มั่นคงก็คือพระเจ้าของเรา พระเจ้าที่เป็นพระเจ้าที่ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นพระเจ้าที่ มั่นคงแล้วก็ ยั่งยืนนะครับเป็นนิรันดร์นะก็เลยหนุนใจ อนุชนบอกว่า ที่พูดแบบนี้ ที่แบ่งปันแบบนี้ไม่ได้บอกว่าให้เขาต้องเลิกเรียนนะครับหรือว่าทิ้งอนาคตเพราะว่าเวลาสอนไปสอนมาเนี่ย สอนปุ๊บเขารู้สึกว่างั้นก็ไม่ต้องเรียนละ เพราะว่าสิ่งที่เรียนไปการงานก็ทำไปก็ไม่มีอนาคตไม่มั่นคงอยู่แล้วนี่ก็เชื่อพระเจ้าอย่างเดียวพอไหม ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพระเจ้าก็หนุนก็สนับสนุนให้ผู้เชื่อ ขยันแล้วก็ใช้สองมือในการทำงาน เช่นเดียวกันกับพี่น้องนะครับ ธุรกิจที่เรามีเงินที่เรามีทรัพย์สมบัติที่เรามี ก็เป็นการอวยพรจากพระเจ้าไม่ใช่ว่าเราต้องเลิกทำงานนะครับแล้วก็ไม่ต้องทำมาหากินละเชื่อพระเยซูอย่างเดียวเลยก็ไม่ใช่ แต่ผมอยากจะให้พี่น้องมองแบบนี้ก็คือ ให้ การงานของเรา การเงินของเราเป็นแค่เครื่องมือ ให้เราใช้การงานการเงินของเราทรัพย์สมบัติของเราตำแหน่งอำนาจของเราเกียรติของเราที่เรามีบนโลกนี้เป็นแค่เครื่องมือ ไม่ใช่เป็นรากฐาน นะครับ เครื่องมือก็คือหมายความว่า ใช้ชีวิตประจำวันใช้เพื่อทำมาหากินใช้เพื่อจะสนับสนุนคนอื่นใช้เพื่อในการจะเลี้ยงดูครอบครัวแค่นั้น ไม่ต้องให้สิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนกับรากฐานที่เราจะยืนบนนั้น เราไม่ให้เป็นรากฐานนะครับแต่เราใช้เป็นเครื่องมือเท่านั้น แต่รากฐานที่เราจะควรจะยืนอยู่บนรากฐานนี้ก็คือพระเยซูเราต้องให้พระเจ้าเป็นรากฐานในชีวิตของเรา ให้พระเจ้าเป็นเบอร์หนึ่ง นะเป็นที่หนึ่งนะครับเป็นรากฐานในชีวิตของเราและก็ให้สิ่งที่เรามีไม่ว่าจะเป็นงานเงินธุรกิจทรัพย์สมบัติที่เรามีเป็นแค่เครื่องมือที่เราจะใช้เพื่อจะพัฒนาชีวิตของเราใช้เพื่อจะดูแลแล้วก็ทำมาหากินในชีวิตของเรา เช่นเดียวกันอนุชน ก็หนุนใจพวกเขาบอกว่าการเรียนแล้วก็การงานที่เรามีในอนาคตหรือว่าครอบครัวเนี่ย สิ่งเหล่านี้เป็นแค่เครื่องมือ คุณทำเต็มที่นะคุณก็ทำเต็มที่คุณตั้งใจเรียนคุณหางานดีๆ แต่คุณต้องรู้ว่าสิ่งนั้นทำไปเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้รับใช้พระเจ้ามากขึ้น เป็นเครื่องมือที่จะนำเราไปถึงการรับใช้ที่มากขึ้นเป็นเครื่องมือที่จะนำให้เรารับใช้พระเจ้าหรือว่านำ ผู้เชื่อมาถึงคริสตจักรมากขึ้น ไม่ใช่เป็นรากฐาน นะก็หนุนใจแบบนี้นะครับก็หนุนใจพี่น้องสมาชิกด้วย ให้ สิ่งที่เรามีบนโลกใบนี้ เป็นแค่เครื่องมือ พี่น้องใช้เป็นแค่เครื่องมือ ในการดูแลชีวิตของเราในการทำมาหากินเป็นเครื่องมือในการที่จะ สนับสนุนงานรับใช้หรือว่าเป็นเครื่องมือในการที่จะดูแลครอบครัวหรือในการที่จะสนับสนุนเป็นพระพรให้กับคนอื่น แต่ว่ารากฐานชีวิตของเราต้องมีพระเจ้าเป็นรากฐานเท่านั้นเลยนะครับถ้ารากฐานเราแข็งแรง ไม่ว่าวันนี้เราจะล้มลงหรือว่าเราจะเจอปัญหาสุดท้ายแล้วเราจะตั้งมั่นอยู่ได้ เราจะไม่สูญเสียรากฐาน เราจะเดินหน้าต่อไปได้เพราะว่าพระเจ้าจะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้กับเรา นะครับก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านเนาะให้เรามีรากฐานที่มั่นคงก็คือพระเจ้าของเรานะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ รากฐานที่พระองค์ให้กับเราก็คือพระเยซูพระเจ้าของเราที่เราจะให้พระองค์เป็น ความมั่นคงที่แท้จริงในชีวิตของเราอนาคตของเราที่เราจะเดินหน้าต่อไป เรารู้ว่าเราจะต้องเจอกับความผิดหวังเรารู้ว่าเราต้องเจอกับความไม่แน่นอนหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้แต่เรารู้ว่าถ้าเราให้พระเจ้าเป็นรากฐาน เราก็จะสามารถยืนอยู่ได้ไม่ว่าโลกนี้จะเปลี่ยนไปแค่ไหนแต่พระเจ้าก็ยังมั่นคงอยู่แล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงและเราก็สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้โดยพระเจ้าไม่ใช่โดยกำลังไม่ใช่โดยเศรษฐกิจไม่ใช่โดยทรัพย์สมบัติที่เรามี ขอพระเจ้าเมตตาให้เรามีความเข้าใจให้เราสามารถที่จะวางรากฐานที่ชีวิตในถูกต้องให้เราสามารถที่จะสอนลูกหลานของเราให้มีรากฐานที่ถูกต้องให้เขารู้ว่าเขาต้องมีอะไรที่เป็นรากฐานที่แท้จริงให้เขารู้ว่าเขาต้องมีชีวิตอย่างไรให้เขารู้ว่าเขาจะเรียนไปเพื่ออะไรแล้วก็เขามีชีวิตบนโลกนี้เพื่ออะไรขอพระเจ้าเมตตา พี่น้องแล้วก็อนุชนลูกหลานของเราทุกๆคนให้เขามีพระเจ้าที่เขาจะยึดมั่น ถึงที่สุดขอพระองค์ทรงอวยพรเราทั้งหลายทุกคนด้วยให้เราสามารถที่จะไว้วางใจในพระเจ้าแล้วก็ ให้เราจัดลำดับความสำคัญในชีวิตอย่างถูกต้องด้วยขอพระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราทุกเรื่องแล้วก็ให้เราที่จะพึ่งพาพระเจ้าด้วยขอบคุณพระองค์ที่เมตตาเราแล้วก็สอนเราในเช้าวันนี้ขอพระองค์ทรงอวยพรเราทั้งหลายให้เรามีความปลอดภัยในการทำงานมีร่างกายที่แข็งแรงด้วยขอฝากมอบพี่น้องทุกคนไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ